ในส่วนของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ขบวน รวมพลคนก้าวดีจากสี่มุมเมืองกำลังเคลื่อนตัวมาณบริเวณพิธี และขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านเสรีศรีไตรประธานในพิธีได้มาถึงจุดแล้วพลังมวลชนทั้งสี่มุมเมืองนะครับนำโดยวงดุริยางค์จากหมวดดุริยางค์ของมณฑลฐานบกที่ 6 และวงโยธวาทิตจากโรงเรียนภัทรบพิตรนำมวลชนกว่า 2,000 นายเข้าสู่สนาม และพี่น้องประชาชน ผู้พิการนักธุรกิจพ่อค้าประชาชน สวมเสื้อสีฟ้าเคลื่อนพลมาจากทิศตะวันออกและพลังสตรีสวมเสื้อสีชมพูจากอสมทั้งมวลชนประเทศจากที่ใต้ และคณะ ท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเคลื่อนพลมาจากทางทิศตะวันออกครับ
และในขณะนี้นะคะหากทุกท่านสังเกตแน่นอนนะคะผู้คน ขายทั้งในมุมของประชาธิปไตยและในความหลากหลายของคตินิยมและค่านิยมแต่สิ่งหนึ่งที่เรา อย่าลืมนะคะ 17 สิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงการออกไปใช้สิทธิ์ของท่านเป็นหน้าที่ดังนั้นถึงเวลาในการรวมพลังไปออกเสียงประชามติขอเชิญชวนนะคะ ให้เห็นถึงความพร้อมเพรียงและความสุขใจ ที่
นี่คือความยิ่งใหญ่ของคนบุรีรัมย์ วันนี้เราจะมีบัตร หยอด บัตรออกเสียงประชามติที่ใหญ่ที่สุดในโลกณบริเวณนี้ ขอทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาวิทยาศาสตร์ ได้ นะครับ